ตอนนี้อยู่กับโนแล้วก็ S9 TV อีกแล้วค่ะ อี พี แล้วแล้วเนี่ยเราพาไปที่อู่รถนิสสันกันแล้วใช่ไหม แต่ อี พี นี้ค่ะเรามากันที่อู่รถแต่งสวย Honda นั่นเองครับผม ซึ่งจะบอกว่าที่นี่เนี่ยสาวกเหล่า Honda เนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีเลย นั่นก็คือเกรทจรันนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่อู่เกรทจรันและอยู่กับพี่เกรทค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าสาวกเอ่อ Honda ทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างดีเลย
รู้จักเลย
เอาล่ะไหนๆแล้วเจ้าตัวก็อยู่กับเราทั้งทีแล้ว ขออนุญาตเรียกพี่เกรทเลยนะคะพี่เกรทคะสำหรับอู่พี่เนี่ยหลายคนคงรู้อยู่แล้วแหละว่าพี่เนี่ยแต่งรถ
ได้เลยครับ
Honda
ครับผม
แต่อยากจะรู้แนวทางแล้วก็สไตล์การแต่งของพี่หน่อยว่าพี่แต่งแบบไหนยังไงบ้างคะ
อ๋อสไตล์เราก็คือเหมือนเราทำรถแต่ละคันอะ
อืม
ให้เป็นตัวตนออกมา
ค่ะ
ให้รู้ว่าเป็นลายเซ็นเรา
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นลายเซ็นเจ้าของรถที่เขามาให้เราทำเออก็คืออิงคำว่าอเมริกาอเมริกา
อ๋อ อาชอบแนวอเมริกา
อเมริกามันมี ใช่คือมันมีหลายเวอร์ชั่นออกมา
ค่ะ อืม
ก็แยกออกไปแอกแขนงออกไปเรื่อย
โดยเฉพาะหนูแอบเห็นว่าในอู่นี้เนี่ยมีโทนแบบสีออกฟ้าๆเขียวอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวไหมพี่
ๆใช่คือเป็นเขาเรียกว่าฟ้าน้ำทะเล
อา
ชื่อมันคือมิโดริกิน
อะฮะแล้วก็มีความแซมสีเงินเข้าไปด้วยอันนี้คือสไตล์ของพี่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่คือเราเน้นเงาเราชอบชุบโครเมียมชุบอะไรพวกเนี้ยเราดูว่าของพวกเนี้ยไปตัดอะรถมันจะใหม่ตลอด
อะฮะ อาจริงสวยจริงโนเห็นยังชอบเลยอะแล้วคือโนอะเมื่อกี้ไปแอบเห็นห้องเครื่องมามันสวยแล้วมันสบายตามากอันนี้พี่มีเทคนิคหรือว่าความใส่ใจอะไรเป็นพิเศษไหม
ใช่ อ่ะฮะ อ่าชื่อเราเรื่องเกี่ยวกับห้องเครื่องเราก็มีชื่อนี้ด้วย
อะฮะ
อ่าคือการดีไซน์ห้องเครื่องที่ลูกเล่นเยอะออกไป
อา
อ่าคือเราแต่ละคันอ่ะไม่เหมือนเลยของผมเข้าไปนะใช่จะทำแบบแล้วแต่สไตล์ว่าลูกค้าโทนดุโทนสะอาด
อะฮะ อา อ๋อ
โทนแบบสีสัน
คือลูกค้า request ได้อะผมอยากจะได้โทนดุอยากได้โทน
ประมาณนี้
clean ๆเลยก็จัดให้ได้
อ่า ได้หมดแต่เราจะจัดให้แบบโล่งอยู่แล้ว
อาแต่ก็คือ adapt มาเป็นสไตล์ของเราด้วย
ถูกต้องให้เป็นลายเซ็นเราอยู่
อา เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือถ้าใครอยากเห็นผลงานนะคะเข้ามาดูได้ที่อู่เกรทจรันได้เลยนะคะคือจะบอกว่าผลงานสวยมากเมื่อกี้แอบเห็นมาแล้วแล้วในฐานะช่างผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่เนี่ยเคยเจอเคสไหนที่แบบว่ายากที่สุดมาบ้าง
ยากที่สุดนะ
ยากๆเลย
ยากก็มีเรื่องสายไฟก่อน
อา
เรื่องสายไฟแล้วก็ที่แก้ยากที่เราไม่ค่อยชอบเรื่องสายไฟแต่เราพอทำได้
อะฮะ เออ
แล้วก็การวางเครื่องมีเรื่องหนึ่งก็คือเครื่องเคเราไม่เคย
อ๋อ คือไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราไม่ ไม่เคยทำแล้วเรื่องสายไฟเรื่องอะไรการดัดแปลงเราไม่เคยเราเคยถามอะไรเงี้ยเขาก็กักกักกักกัน
อา อ๋อด้วยด้วยด้วยความที่แบบอาชีพเดียวกันอะเนาะก็ทุกอาชีพเข้าใจได้
อืมก็ ใช่คือจะกักทำไมผมไม่เข้าใจนะผมก็เลยต้อง
<laughs>
มาเรียนรู้ด้วยตัวเองก็เลยว่าโอเค
เออ แล้วถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีไหม
สบายบือเลย
หรอก็ศึกษาเองมาโดยตลอด
ใช่ เราเลยรู้จุดอ่อนแต่ละเครื่องว่าโอเคอันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ
โอ้ใช้เวลานานไหมกว่าจะศึกษารู้อะ
ได้นานอยู่เพราะผมเริ่มทำรถตั้งแต่หน้าบ้านเลยอายุสิบสี่
อ๋อ
ที่เริ่มทำหน้าบ้านใช่ไหมใช่แล้วก็มา
อ่าฮะ
ทำที่บ้านเรื่อยๆจนเก็บตังค์อยากมีอู่
อ่าฮะเออลืมถามส่วนนี้เลยแล้วจุดเริ่มต้นอ่ะในการเปิด
จน เปิดอู่
อ่าเปิดอู่อะ
ทำที่บ้านก่อน
ที่บ้านก่อน
เด็กแว้น
เออฮะชอบ
ต้องมีความเร็วต้องมี
เดี๋ยวตอนแรกนี่ชอบซิ่งหรือชอบสวย
เครื่องมอไซค์
อ่า
ชื่อเกตรันมาจากมอไซค์ก่อน
อ๋อ
เป็นเขียนว่าช่างเกตเฉยๆ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็เอามอไซค์ทำออกมาไปแข่ง
อ่าฮะ
ก็คือแข่งในสนามอะไรอย่างเงี้ย
แดกเนี่ยเหรอ
ใช่ก็คือให้เด็กไปแข่งเราก็ต้องมีชื่อมีชื่อเสร็จแล้วก็เริ่มรถเก๋ง
อ่าฮะ อ่าฮะเริ่มเริ่มขยับมาเป็นรถเก๋ง
Honda ใช่ ใช่ก็คือต้องอยากมีรถเก๋งนั่นแหละ
อ่าฮะ
สี่ประตูก็คือเรียกว่าสี่ดอ
อ่า
เตารี่สี่ดอนั่นแหละคันแรกเขาบูผมก็
ค่ะ
ซื้อมาทำใช่ก็คือรถพี่สาวแล้วก็ซื้อต่อเขามาทำเครื่องพังก็เลยเรียนรู้จากพ่อพ่อเป็นช่าง
เป็น Honda เลย อ่าฮะ อ๋อ
ช่างดีเซลเป็นรถบัสพ่อเป็นมีรถบัสของเรา
ต่อยอดจากพ่อ
ใช่เราไม่ค่อยรู้เลยเขาเลยว่าไม่ยากหรอกเดี๋ยวบอกให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็เริ่มทำรถเราเองคันแรก
นี่คือที่มาของเกรทจรันนั่นเองนะคะแล้วเปิดอู่มาเนี่ยเปิดมาได้กี่ปีแล้วพี่
ใช่ อันนี้ปีที่เข้าปีที่หกครับ
พี่
ตรงนี้นะตรงนี้
ก็ถือว่านานอยู่นะ
จากที่บ้านไม่นับ ที่บ้านนานอยู่
กี่คันแล้วเนี่ยทำมาพอพอประมาณได้ไหมเยอะมาก
โอ้เยอะ ก็เริ่มเริ่มใช่ผมเริ่มเก็บโล่งตั้งแต่ที่บ้านมาก็ตั้งแต่อายุเท่านั้นอะเริ่มเก็บโล่งมาก่อนเลย
อ๋อก็เก็บมาตลอดเลย
ใช่แล้วคือมันโดนร้องเรียนไงก็สิ่งแวดล้อมเข้าใช่ไหมเราพ่นสีกลางแยก
อ๋อ อ่าฮะ
หมู่บ้านอ่ะ พ่นสีเองอะไรเองเขาก็โดนร้องเรียนก็เรื่องธรรมชาติเราต้องยอมรับ
อ่าอ่าอ่าก็เข้าใจหมู่บ้านได้นะ
ใช่เข้าใจคือที่เขาไม่อยากอะไรก็คือเห็นเราตั้งแต่เล็กเล็กเล็กอะ
อ่าฮะ อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยเราก็ทำรถซิ่งได้ด้วยถูกไหม
มีมีแต่
ซิ่งก็ได้สวยก็ได้แล้วแต่ request หรือว่าจะทั้งสวยทั้งซิ่งก็ได้
ใช่ ใช่คือตาลีเวใช่ ใช่ครับ
รถที่แต่งสวยจากเกรทจรันเนี่ยสามารถจัดทริปออกต่างจังหวัดได้จริงเหรอพี่
สบายบือครับ
จริงดิใช่เหรอ
ใช่ ผมโหลดทุกคันเนี่ยเพื่อให้วิ่งใช้งานได้นิ่มเหมือนรถเดิม
อ๋อก็คือใช้งานแบบเดิมๆได้เลย
ต้อง เดิมๆได้เลยคือมันดูโหลดเตี้ยแต่คือผมนั่งต้องนิ่มใช้ความเร็วต้องนิ่มไม่ใช่ว่ากระโดดเป็นม้า
อ่าฮะ ไม่เสียไม่พัง
ใช่
การันตี
แน่นอน
นี่มีเทคนิคอะไรบอกบ้างสิ
เทคนิคอะไรเหรอ
<laughs> อันนี้ก็คือต้อง
<laughs> แล้วแต่อู่สูตรแล้วแต่อู่
เออเป็นเทคนิคโดยเฉพาะของกูนะคะแต่ก็คือลูกค้าหลายคนการันตีว่าสามารถขับไปต่างจังหวัดได้แน่นอน
ได้ครับ ได้นอนสบาย
ก็คือมีรีวิวมาแล้ว
ใช่คือหลายคันอย่างที่ลูกต่างจังหวัดนะส่วนมากลูกค้าต่างจังหวัดส่งรถขึ้นมา
ค่ะ
จากสงขลา จากมุกดาหารไอ้จาก
อ่าฮะ
บึงกาฬอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม้ทำ
อ๋อ
แล้วก็กลับไปหล่อๆ
อ๋อ
แล้วก็ใช้งานสบายเลย
คือมาจากจากต่างจังหวัดเยอะอยู่พอสมควร
เยอะอยู่เขาก็ดูจากอ่าจากช่องอะไรด้วยแล้วก็
ก็แสดงว่าเขามั่นใจมากนะคะทุกคนถึงได้นำมาให้ที่นี่ทำ
ใช่
พูดถึงรถที่ใช้งานได้จริงแล้วเนี่ยแน่นอนว่าน้ำมันเครื่อง Spirit Oil เนี่ยก็ช่วยให้รถมีคุณภาพแล้วก็ขับได้ยาวนานมากขึ้น อยากให้พี่เกรซพูดถึงน้ำมันเครื่องที่จะใช้ในรถแต่งหน่อยค่ะว่ามันต้องยังไงอะไรยังไงบ้าง
ใช่ น้ำมันเครื่องที่ผมลองใช้มาทั้งรถแต่งและรถเดิมนะ เนื้อฟิล์มอ่ะ อันนี้เนื้อฟิล์มหนานะ
อืม ค่ะ
ผมลองขึ้น dyno แล้วลองเช็คดูอ่ะ
อ่ะฮะ
จูนเสร็จแล้วผมดึงมาดูเลย
อ๋อ
เนื้อฟิล์มอ่ะ เยอะ ผ่าน
ก็คือหลังจากใช้เหรอดึงมาดู
จูนเสร็จปุ๊บดึงขึ้นมาดูเลย
เป็นไง
ใช่เนื้อฟิล์มหนามาก ถือว่า
อ๋อ
ข้นใช้ได้
ถ้าหนานี่คือมันดีใช่ไหม
ดีเพราะถ้ายิ่งร้อน ยิ่งร้อนอ่ะ ฟิล์มจะบาง
อ๋อ
ที่เขาเรียกกันนะ แต่คือสำหรับผมอ่ะ
อือฮึ
ลอง test แล้วผมว่ามันผ่าน ทั้งรถบ้านทั้งรถรถรถแต่ง
แล้ว แล้วเกรทจรันเนี่ยมีเทคนิควิธีการเลือกสูตรไหนให้กับ
แต่ละเครื่อง
รถลูกค้าบ้างคะจากเครื่องเลย
เราต้องดูใช่ต้องดูแต่ละเครื่อง
อ๋อ
ส่วนมากที่ใช้คือสีส้มกับสีแดง
อ่าฮะสีส้มกับสีแดงเพราะว่าส่วนมากเขาแต่งซิ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ทั้งรถบ้านทั้งรถแต่งใช่แล้วก็รถเกรดดีก็คือพวกเครื่องเอลเครื่องอะไรซีซีเยอะ
อ่า อ่าฮะ
อ่าก็คืออาจจะเป็นสีม่วง
อ่าโอเคสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เกรซเนี่ยบอกทุกคนหน่อยว่าวิธีการมาที่อู่เนี่ยมายังไงได้บ้าง
ใช่ โอ้ยมาพิมพ์ชื่อเกตอู่เกตจรันที่ Google Map เลยขึ้นเลย
เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษา
ภาษาไทยเลยครับ
ภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ขึ้น
ใช่ ภาษาไทยขึ้นขึ้นง่ายกว่า
ขึ้นไหม เออน่าจะภาษาไทยดีกว่า
ง่ายๆเลยอยู่ตรงพระรามเจ็ดบางกรวยครับ
อ่าฮะ แล้วก็ฝากสำหรับลูกค้าหรือว่าใครที่สนใจจะมาทำรถกับเราหน่อยค่ะ
ฝากผลงานอู่เกตด้วยนะครับอ่าติดตามผมมันมีอะไรออกมาให้ให้ดูตลอด
อ่าฮะ
ผมชอบสร้างรถออกมาเรื่อย
อ่าอ่าแล้วผลงานล่าสุดคืออะไรคะ
ๆผลงานล่าสุดรถเราเหรอ
ใช่รถพี่อ่ะ
ก็มีไม่ล่าสุดเลยอันนี้คือทำใหม่ comeback ต้องบอก
อ่า
comeback เนี่ยหนูจี๊ดอ่ะ
ทำอ๋อก็คือเอารถที่เคยทำมาแล้วกลับมาทำใหม่อีกครั้ง
หกปีใช่อันนี้หกปีทำไปใช้ตั้งแต่ทำหน้าบ้าน
นี่เหรอ อ๋อ
เนี่ยทำแต่หน้าบ้าน เราก็แค่ขอลาย
อ๋ออันนี้คือจุดเริ่มต้นคันที่เป็นจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ เริ่มต้นมันเป็นสี่ประตู
อ๋อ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 
อันนี้คันที่คันที่สามแล้ว
อ่าคันที่สามตั้งแต่ทำหน้าบ้าน
เก็บเงินซื้อเองเนี่ย อ่าทำแต่หน้าบ้านทั้งเครื่องทั้งอะไรเก็บโล่งคันนี้หกปีทำมาก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ แล้วก็บอกพี่ติ๊กว่าอยากได้ลายสปิริตผมเลยออกแบบเอง
อ๋ออุ้ยออกแบบลายด้วย
ออกแบบเองไงสปอนเซอร์อะไรเงี้ยก็คือ
สวย ชอบมาก
คือคันนี้ผมตั้งใจคือจะจอดมันแล้ว
อ่าฮะ
มันนานอายุมันเยอะ
อ่า
เลยทำพวกคันใหม่ออกมา พวก อี เค ไน อะไรอย่างเงี้ยสามประตู บี เอ็ม เนี่ยนะจนไปทำชุดนั้นออกมา จน
อ่าฮะ
มันก็เบื่อ ตัวเองเอาเบื่อ
อ่า
เลยเอาชุดนี้เอามาใหม่
มี plan จะนำไปแข่งด้วยไหมคะ
ไม่แข่ง ผมว่า
ไม่แข่งอยากแต่งสวยอย่างเดียว
ใช่คือในใจผมสงสารรถแข่งอ่ะ
อ๋อ
มัน ความเสียหายมันเยอะทั้ง body ทั้งช่วงล่างผมว่าผมเป็นแนวสวยดีกว่า
อืมอืมเข้าใจได้ อ่าแต่สวยมากๆ
ใช่ แต่เครื่องก็โอเคอยู่
เดี๋ยวให้กล้อง insert เข้าไปดูค่ะว่ามันสวยยังไงอยากให้ทุกคนได้เห็นจริง
ของเล่นเยอะมากห้องเครื่องโล่งทุกคันนะ สเต็ปผม
ๆอ่าฮะโอเค
ได้
คือในอู่เนี่ยโนแอบเห็นว่ามีซากรถอยู่เต็ม อันนี้เรียกซากรถได้ไหมพี่
ได้นะ เพราะซื้อซากมาทำ
เออทำทำไมมันถึงมีซากมาเต็มเลย อันนี้พี่ทำอะไรคะ
อ่า restore ครับ
ฮะ
restore คือการเอาซากมาทำใหม่
อ่า
ใช่
การเอาซากมาทำใหม่แล้วก็ทำออกมาแบบนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้องคือ restore จะเปลี่ยนทุกอย่างเหลือแต่โครงกระเปล่า ลอกสี เปลี่ยนสายไฟ น้ำมัน เครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทำมาให้ขับได้แล้วก็สวยด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้เลิศเพราะฉะนั้นใครมีซากอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนออกมาให้เหมือนใหม่แล้วก็สวยงามด้วย ติดต่อมาได้นะคะ เกรทจรันฮะ
เกจรันนะ
สวยมากสวยมาก
หรือปรึกษาอะไรก็ได้นะ ทักหาผมก็ได้เฟซเกจรัน
เออ แล้วแนวก็ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ
ซ่อมด้วยผมซ่อมบำรุง ซ่อมอะไร
อ๋อ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกอย่าง
ซ่อม ใช่ คือแอร์สีช่วงล่างเครื่อง จัดทรงทุกอย่างที่ผมทำอ่ะ
ค่ะ ได้หมดครบจบในที่เดียว
ได้หมดเลย ถูกต้อง
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็ฟังจากพี่เกรซแล้วเนี่ยก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็มั่นใจขึ้นมากเลยค่ะว่าทั้งรถแต่งสวยแล้วก็แต่งซิ่งเนี่ยก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ถ้าเราเลือกสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เกรซด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมค่ะ ผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นก็คือน้ำมันเครื่อง Spirit Oil ค่ะ แล้วก็เจอกับโน แล้วก็ S ไนน์ ที วี ได้ใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ อี พี หน้าเนี่ยจะพาไปไหนติดตามรอได้เลยค่ะ